สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube หอสอ montri ngaodet ครับ YouTube แห่งนี้เป็นแหล่งที่ใช้ในการแบ่งปันความรู้นะครับ และประสบการณ์ที่ผมมีความชำนาญนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากแชร์บอกต่อๆเพื่อนๆ ให้เข้ามารับชมสาระความรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมไฟฟ้า การออกแบบระบบไฟฟ้า การออกแบบระบบแสงสว่าง การเขียนแบบระบบไฟฟ้า ขอบคุณครับ นี่อันนี้เป็นตู้ควบคุมมอเตอร์เนาะ มีปุ่ม start stop นะครับ มีโวลต์มิเตอร์เนี่ย ซึ่งพวกมิเตอร์ต่างๆ ก็ไปอยู่ในตู้ใบอื่นได้ นี่คาปาซิเตอร์ หน่วยเป็น kVAR นะ เป็น kVAR ก็คือเป็นขนาดที่เซตเอาไว้มาตรฐาน 10 20 30 40 จนถึงประมาณ 100 นะครับ แรงดันก็จะมีทั้ง 3 เฟส แล้วก็ 400 โวลต์นะ แล้วก็เป็นรุ่นแรงดันเกินขึ้นไป จะมีการทดเรื่องของขนาด kVAR ตามแรงดันด้วยนะครับ ตามรุ่นของคาปา เดี๋ยวเราจะเจอในเรื่องของการคำนวณ power factor เรื่องของการปรับ power factor อันนี้เอามาให้ดูก่อนนะครับ เป็นน้ำจิ้มเนาะว่าหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน่วยเป็น kVAR แล้วก็มาปรับตัวประกอบกำลังนะครับ จะปรับเป็นตามกลุ่มตาม center หรือผสมผสาน หรือว่าตาม individual ก็คือตามตัวตัวต่อตัวไป แล้วก็ใช้ PFC Power Factor Controller มาสั่งการเซตค่าไอ้ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการวัดค่า เซตค่า แล้วก็สั่งการให้ magnetic ทำงานร่วมกับ capacitor เข้าไป นี่นะครับ นี่ทำงานร่วมกัน ในนี้part ของตัวปรับ capacitor อัตโนมัติ เดี๋ยวในบทของการคำนวณเรื่องการปรับ power factor เราก็จะเจอตัวนี้นะครับทำงานร่วมกับ CT ด้วยนะ Power Factor Controller แล้วก็มี breaker มี fuse มี magnetic contactor แล้วก็มี capacitor ต่อมาขนานกับระบบนะตามขนาด kVAR ที่เราต้องดีไซน์ออกแบบ นี่ตู้คาปาอันนี้เป็นตู้แยกเนาะ อันนี้เป็นตู้รวมนะบางทีก็จะรวมกับตู้ MDB บางตัวก็แยกออกมา การจะใส่เสริมเข้าไป อันนี้เขากำลังเซตค่านะครับ อันนี้น่าจะเซตค่าทางด้านฝั่งของไฟฟ้านะ แต่ถ้าเป็นของคาปาจะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็น PFC นะเห็นไหมจะมีหลอดไฟจะมีอยู่ หรือสามารถทั้ง manual แล้วก็ auto ได้ ถ้า manual ก็คือต้องเปลี่ยนสวิตช์เป็น manual แล้วก็คุณก็มากดเอาเอง แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครกดอ่ะ หลักๆก็เป็น auto ซะส่วนใหญ่นะ